ท่าที่ 1 ท่าฝึกยืดกล้ามเนื้อน่องและเอ็นร้อยหวาย ที่ด้านหลังของข้อเท้า ก้าวเท้าขวาออกไปเต็มก้าว ปลายเท้าทั้งสองข้างชี้ตรงไปข้างหน้า ขาซ้ายเหยียดตรงเป็นท่อนเดียวกับลำตัว ส้นเท้าซ้ายและขวากดแน่นตรึงกับพื้น ค่อยๆโยกตัวไปข้างหน้า จุดศูนย์ถ่วงทิ้งลงบริเวณเข่าขวา นับ 1-10 แล้วเปลี่ยนเป็นก้าวเท้าซ้ายนำ ทำเช่นนี้สลับไปมา 2-3 ครั้ง ท่าที่ 2 ท่าฝึกยืดกล้ามเนื้อน่องและเอ็นร้อยหวาย ท่าเตรียมนั่งคุกเข่าหมอบคูตัว ปลายเท้าข้างซ้ายอยู่ในระดับเข่าขวาที่นอนราบติดกับพื้น ส้นเท้ากดแน่นติดกับพื้น มือทั้งสองข้างกอดและกดเข่าซ้ายให้ติดกับพื้น กดตัวลง นับ 1 ถึง 10 แล้วเปลี่ยนมาทำข้างขวาสลับไปมา 2-3 ครั้ง ท่าที่ 3 ท่าปฏิบัติยืดกล้ามเนื้อโคนขา เอ็นหัวเข่า และข้อเท้า คุกเข่าแนบหลังเท้าติดกับพื้น ท่อนขาทั้งสองข้างควรห่างกันพอประมาณ ท่อนขาด้านบนเหยียดเป็นเส้นตรง ใช้แขนทั้งสองข้างวางค้ำเพื่อรับน้ำหนัก นับ 1 ถึง 10 หยุดพักสักครู่แล้วจึงเริ่มทำใหม่ ท่าที่ 4 ท่าฝึกยืดกล้ามเนื้อโคนขาด้านนอก นั่งเหยียดขา ยกขาขวาชันคร่อมเป็นเส้นทแยงมุมกับขาซ้าย จากนั้นพยายามนั่งกดอย่าให้ก้นยกจากพื้น ใช้มือขวาจับที่เข่าขวา แล้วค่อยๆดันเข้าหาไหล่ซ้าย นับ 1 ถึง 10 จากนั้นเปลี่ยนข้าง
ท่าที่ 5 ยืดกล้ามเนื้อโคนขาด้านนอกและข้อเท้า นั่งเหยียดขาให้ขาซ้ายแนบกับพื้น ใช้มือขวาจับเหนือข้อเท้าแล้วใช้มือซ้ายบิดเท้าขวาเข้าหาลำตัว พยายามให้ท่อนแขนและศอกขวาดันเข่าไปข้างหน้าอย่าให้งอเข้าหาลำตัว ทำค้างไว้ 30 วินาที แล้วเปลี่ยนข้าง สลับไปมา 2-3 ครั้ง